สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ ถิ่นกำเนิดของหัวไชเท้ามาจากไหน ผลจากการกินหัวไชเท้าเนี่ยช่วยต้านโรคร้ายเหล่านี้ได้ ข่าวดีสำหรับคนต้องการลดน้ำหนัก หัวไชเท้าช่วยท่านได้ ข้อระวังในการรับประทานหัวไชเท้าที่ต้องรู้ก่อนกิน ทั้งหมดนี้มีคำตอบในคลิปนี้ครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับถ้าพูดถึงผักที่หารับประทานได้ง่ายๆ แล้วก็มีประโยชน์อย่างน่าอัศจรรย์เนี่ย ซึ่งจะเป็นผักอื่นไปไม่ได้ครับ นอกจากผักกาดหัว หรือที่พวกเราเนี่ยรู้จักกันในนามหัวไชเท้านั่นเอง หัวไชเท้านั้นมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีนครับ แล้วก็เริ่มมีการแพร่หลายไปยังประเทศต่างๆ จากการอพยพย้ายถิ่นฐานของชาวจีนดังนั้นชื่อของพืชชนิดนี้เนี่ยจึงมีการใช้ทั้งไชเท้า ไชโป๊ ผักกาดหัวจีน และก็หัวผักกาด ไชเท้านั้นเป็นผักประเภทหัวที่นำมาทำอาหารได้หลากหลาย แล้วก็ยังมีรสชาติที่อร่อยอยู่ในตัวอีกด้วย ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับ ที่เราจะเห็นหัวไชเท้าอยู่ในต้มซุป ต้มจืด แล้วก็อยู่ในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็นประจำหัวไชเท้าเนี่ยไม่เพียงมากด้วยสารอาหารครับ แต่ยังมีสรรพคุณในการรักษาโรคตามตำรายาพื้นบ้าน เชื่อกันว่าหัวไชเท้านะครับจะช่วยในการป้องกันหรือว่ารักษาปัญหาสุขภาพบางประการได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งบางชนิด แผลในกระเพาะอาหาร ริดสีดวงทวาร รวมไปถึงโรคเกี่ยวกับตับทั้งหลายหัวไชเท้าประโยชน์ที่คนกินส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่รู้ไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่งช่วยในการชะล้างสารพิษ ในตำรายาจีนเนี่ยกล่าวเอาไว้ว่า หัวไชเท้าเนี่ยมีสรรพคุณในการกระจายสิ่งหมักหมมในร่างกาย โดยมีไฟเบอร์ช่วยในการชำระล้างผนังกระเพาะอาหารและลำไส้ เป็นผักที่ช่วยในกระบวนการย่อยอาหารและระบบขับถ่ายข้อที่สองมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักครับ หัวไชเท้าเนี่ยเป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำ แถมยังมีไฟเบอร์อยู่มาก เมื่อกินหัวไชเท้าเนี่ยจึงทำให้อิ่มได้ไว ส่วนไฟเบอร์เนี่ยก็มีส่วนช่วยในกระบวนการขับถ่าย ช่วยดีท็อกผนังกระเพาะอาหารและลำไส้ แล้วก็ส่งผลให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อที่สามแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกไฟเบอร์ในหัวไชเท้านั้นนะครับจะช่วยในการปรับสมดุลในระบบย่อยอาหาร ช่วยแก้อาการท้องอืดอาหารไม่ย่อย ท้องเฟ้อรวมไปถึงอาการท้องผูกได้อีกด้วย ข้อที่สี่ ช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันครับ หัวไชเท้าเป็นผักที่มีวิตามินซีอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็ยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นการกินหัวไชเท้าเนี่ยจึงช่วยในการกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่ห้า ช่วยในการบรรเทาอาการอักเสบครับ มีการวิจัยพบว่าน้ำคั้นจากหัวไชเท้าเนี่ยหรือว่าการกินหัวไชเท้าเป็นพืชชนิดหนึ่งครับที่ช่วยในการลดอาการอักเสบในร่างกายของเราได้ นอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยในการบรรเทาอาการเจ็บปวดของกล้ามเนื้อจากการเล่นกีฬาได้อีกด้วย ข้อที่หก หัวไชเท้าช่วยแก้หวัด ต้มจืดหัวไชเท้าร้อนๆนะครับสักถ้วยยามที่เป็นหวัดเนี่ยจะช่วยทำให้รู้สึกดีขึ้นครับทางวิตามินซีและสารอาหารที่เปี่ยมไปด้วยประโยชน์ในหัวไชเท้าเนี่ยยังมีส่วนช่วยให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ยิ่งหากในต้มหัวไชเท้าเนี่ยใส่เห็ดหอมช่วยในการบำรุงร่างกายเข้าไปด้วยเนี่ยยิ่งอร่อยครับ แล้วก็ได้คุณค่าทั้งสารอาหารมากขึ้นไปอีก ข้อที่เจ็ด ช่วยต้านการเกิดโรคมะเร็งครับ มีงานวิจัยระบุว่าหัวไชเท้าเนี่ยประกอบไปด้วยสารที่เรียกว่าฟีนอลิกครับ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยในการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้ ข้อที่แปด ช่วยระบบย่อยอาหาร น้ำหัวไชเท้าเนี่ยจะมีเอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ทั้งยังช่วยในการป้องกันอาการท้องผูกเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมสารอาหารในลำไส้ได้อีกด้วย ข้อที่เก้า ช่วยในการบำรุงกระดูก หัวไชเท้าเนี่ยเป็นผักที่อุดมไปด้วยแคลเซียม ซึ่งจำเป็นต่อกระดูก หากคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนหรือว่าเริ่มมีปัญหาอาการปวดในผู้สูงอายุเนี่ย การรับประทานหัวไชเท้าจะช่วยในการชะลอความชราตามธรรมชาติได้อย่างแน่นอนครับ ข้อที่สิบ ความดันโลหิตสูง นอกจากนี้นะครับหัวไชเท้ายังอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ที่มีส่วนช่วยในการลดความดันเลือด และโพแทสเซียมนี่แหละครับ มีส่วนช่วยทำให้หลอดเลือดแดงคลายตัวใหญ่ขึ้น ส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น การลดความดันเลือดเกิดจากหลอดเลือดแดงขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ แต่ถึงแม้ว่าหัวไชเท้าเนี่ยจะมีประโยชน์มากมายก็ตามครับ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างเช่นกัน ไม่ควรทานสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน เช่นโสมตังกุยนะครับ เนื่องจากว่าฤทธิ์ของหัวไชเท้าเนี่ยจะสะเทินฤทธิ์ของสมุนไพรตัวอื่นๆด้วยครับ ซึ่งจะส่งผลให้ประสิทธิภาพของสมุนไพรเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบรับประทานหัวไชเท้าเป็นประจำ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพนะครับ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายมาให้ท่านชมทุกๆวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ